นี่ขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราจะงัดออกจาก เปลือกมันก่อนเนี่ยงัดออกมาปุ๊บอุ้ยตัวใหญ่มากไอ้ตัวเนี้ยไหนเนี่ย
อ้าว
เอาขี้มันออกนะดึงออกนะแล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมเอากระเพาะมันออกนะตัวนี้มันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะเนี่ย จัดแซ่บๆให้เลยวันนี้ ผงนัวใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่อีกดิ
แล้ว อยู่ที่ฝีมือ
อยู่ที่ฝีมือ
ทีเดียว
ทีเดียวฟุบ
เครื่องเยอะๆจะได้หอมๆ
เครื่องเยอะโอ้ยแซ่บๆสุดยอดแล้วนี่กับเมนูบ้านๆครับวันนี้ เมนูหอยเชอรี่ครับวันนี้ นี่คือหอยเชอรี่ที่เราต้มกันไว้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาก้อยหอยเชอรี่กันนะครับวันนี้นะเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน นี่ โอ้ร้อนร้อนร้อน ต้องเอาไม้ใส่ไว้กัน นี่เราต้มหอยเชอรี่ไว้ประมาณชั่วโมงนึง นี่
หกหมด
หกหมดแล้ว นี่ เราเก็บมาจากนาเนี่ยนะ อยู่ บ้านสวนปลายนาครับวันนี้ ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ นี่ เดี๋ยวเทก่อนเดี๋ยวไปเทก่อน นี่ โอ้ย นี่ขั้นตอนการทำเดี๋ยวเราจะงัดออกจาก เปลือกมันก่อนเนี่ยนี่คือหอยที่เรา ต้มกันไว้ก่อนหน้านี้นี่
ลูกใหญ่ๆ
ลูกใหญ่ไหนลองดูดิเนี่ยครับงัดออกมา
เอา เดือยมันออก
นี่อันนี้
ตรงนี้กินไม่ได้
มันเป็นอันนี้มั้งกระเพาะมัน
ไม่รู้
นี่เขาเรียก
ขี้มัน
ขี้มัน
อะไร
ไหน
ร้อน
เนี่ยงัดออกมาปุ๊บอุ้ยตัวใหญ่มากไอ้ตัวเนี้ยไหนเนี่ย
อ้าว
เอาขี้มันออกนะดึงออกนะ
ร้อน
มันกินไม่ได้ขี้มันเนี่ย เราเอาแค่หัวมันนี่ แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมเอากระเพาะมันออกนะตัวนี้มันเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคนะเนี่ย
ตรงไหนอะไหนอ๋อ
นี่งัดออก มันจะเป็นกระเพาะมัน
ร้อน
ก็รีบบ่ได้ข่าว
นี่ถ้าไม่เอาออกนี่บางคนแพ้ได้นะเนี่ย นี่เดี๋ยวเรา จะแกะ ออกให้หมดแล้วก็หั่น แล้วก็เอาไปคั้นน้ำมะนาวอีกทีนึงก่อนที่เราจะไปก้อยอะนะ
ปุ้มปุ้ยปุ้มปุ้ย อุ้มบ่ไม่โคกับบ่ยอม
เดี๋ยว นี่ไม่ต้องจิ้มเลย
นี่ จุดออกไงนะ
ดูดออกเลย
อันนี้ต้มไว้ประมาณ ชั่วโมงนึง ไปเก็บมาจากนา
ไปเก็บเองเหรอ
อ๋อพี่ไปเก็บให้
พูดเหมือนไปเก็บเอง
<laughs> น้าเขยไปเก็บให้
พี่เขยไป
พี่เขยนี่ อันนี้แล้วแกะไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยเตรียมเครื่อง ก้อยอีกทีนึง นี่อยู่ใต้ต้นกระท้อนครับนี่กำลังสุกเลย นี่
เออนี่
ต้องหาชิมสักลูกก่อนดิ
โดนไป
นี่เป็นกระท้อนหวานนะนี่
พัน อีลา
พันนะ ฮะ
พันอีลา
พันอะไรนะ
อีลา
พันอีหลา
อีลาอีลาคำแพง
พันอะไรอีหลาอีหลาคำแพง
อีลาคำแพง
เดี๋ยวไปหา ลูกโตๆมาชิมดูก่อน
ก็เลยไปเวง
ในระหว่าง แกะหอยเชอรี่ เดี๋ยวเรามาชิมกระท้อนหวานกันก่อน หาลูกก่อน นี่ไง
ลูกป้าเอาขึ้นเดี๋ยว
นี่
ตานมเยี่ยวอยู่นะมึงไม่เห็นหรือไง
นี่ กับต้นๆเลยเนี่ย
ไปวางไว้บนไม้นั่นก่อน
นี่
โทรศัพท์กูหล่นจนได้ไหม
เดี๋ยวชิมดูก่อน เอ้ย โอ้ เนื้อเยอะมากอะ
ฟูมาก
ฟูมากเดียวดิ นี่เรากินแต่เม็ดมันพอ นี่
ลูกปาดจะให้หมาโดนนะ
หวาน เนื้อเยอะนุ่มมาก
กินใต้ต้นเลย สดๆ
ข้อควรระวังของการกินกระท้อนอย่าไปกินเม็ดมันนะเดี๋ยวขี้ไม่ออก <laughs> อร่อยอร่อย ชิมไหม
ใครจะไปกินเม็ดเบอเริ่ม
ฮะให้ชิมดู เดี๋ยวหาลูกฮะ นี่ลูกโตเลยเนี่ย เดี๋ยวขึ้นก่อน
เอาเหลืองๆ
นี่เหรอเอานี่เดี๋ยว
บอก สดสดจากต้นเลย เดี๋ยวจะ
อันนี้ลูกโตเดี๋ยวปอกให้
หาว่าโกหก
กระท้อนลูกโตเนี่ยนี่กระแทกนี่ก่อน นี่ อ่ะเราชิมดูโอ้นี่
กินยังไงได้
งับเลย อย่าไปกินเม็ดมันนะขี้ไม่ออกนะ
กินไม่ได้
<laughs> ได้ไหม อร่อยอร่อย นี่ หวานไหม ฟูนะเนื้อฟูมาก แซ่บไหม
หวานมาก
เมื่อก่อนเป็นเด็กนี่เผลอกลืนเข้าไปนี่ขี้ไม่ออกเลย
ขนาดไม่ค่อยเหลือ
ต้องใช้ยาสวนก็นะ
เอากลับบ้านได้
เดี๋ยวสอยกลับบ้าน ไปเดี๋ยวไปช่วยพี่งัดหอยต่อโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเป็นเด็กเขาชอบกินเลยเนี่ย ปกติเขาทำเมนูปิ้งก็ได้นะ เอาหมักซอสดีๆก็
เซฟ
เมนูปิ้ง
โอ้เว้า TikTok อยู่
แล้วก็แต่วันนี้เรา ทำเมนูก้อยวันนี้ ได้มาไม่ค่อยเยอะใกล้จะเสร็จละเดี๋ยว เรางัดออกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไป ผ่าแล้วก็คั้นน้ำมะนาวเพื่อทำความสะอาดมันก่อน
เดี๋ยวเอ้ยไปคั้นน้ำเกลือ
เดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นนี้นะ จะได้กินง่ายๆนี่
หั่นไม่ต้องหนามากเดี๋ยวเครื่องมันไม่เข้าเนื้อ
ถ้าเราทำหนาปุ๊บเดี๋ยวมัน ไม่ค่อยอร่อยหั่นบางๆ เมื่อก่อนนี่ไปหาไอ้หวานแหหาปลานี่ได้กินตลอดนะเดี๋ยวนี้ เหมือนเขา ใช้ยา ฆ่าหอยเชอรี่ไม่ค่อยได้กินเลยเดี๋ยวนี้ เราต้องเอาไปล้างน้ำเกลือแล้วก็คั้นน้ำมะนาวอีกใช่ไหมเนี่ย เราต้อง
จะได้ไหมคะ
จะได้ไม่คาวแล้วก็เนี่ยล้างเมือกพวกเนี้ยออกก่อนเราหั่นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวล้างน้ำเกลือสักน้ำนึงก่อน นี่ล้างน้ำเกลือเสร็จปุ๊บเดี๋ยวนี่เอาใส่อันนี้น้ำเปล่า
เทให้หน่อย
นี่เอาเทไป
เทน้ำใส่นี่
นะใส่นี่นะ อ่ะ
ครึ่งเดียวพอ
โอ้นี่ดู สีเปลี่ยนเลยดูดิ นี่ครับการทำความสะอาดเน้นมากๆเลยนะการทำความสะอาด เวลาจะกินพวกหอยพวกอะไรพวกเนี้ย มันต้องสะอาดนะจะกินหอยนะ นี่
ต่อไปก็ล้าง
นะ
น้ำมะนาวอ่ะ
ล้างน้ำเกลือน้ำเดียวพอเดี๋ยว ล้างน้ำมะนาวอีก นี่
ล้างนี่เลย
ไป
ดำปีเลย
โอ้โหดูดิ ดูน้ำโอ้โห ถ้าหั่นแล้วกินเลยไม่จะอยากจะนึกอ่ะ เนี่ยท้องเสียแน่ๆอย่างเงี้ย นี่ นี่
น้ำเกลืออีกสักรอบ
น้ำเกลืออีก น้ำมะนาวไปเลย นี่มาใส่ไป นะหั่นมะนาวบีบใส่เลยทีนี้ นี่แหละการทำความสะอาด ที่ดีที่สุดอะเกลือกับน้ำเกลือกับน้ำมะนาวเลยนะ นี่ บีบเข้าไป เอาให้มันเวลาคั้นอะเอาให้มันฝืดๆไปเลยมันกินไปแล้วมันจะได้ไม่ท้องเสีย
หมดแล้วเหรอ
นี่ กับบรรยากาศโอ้โหยามเย็นสุดยอด บรรยากาศทุ่งนาครับยามเย็น บ้านค่ายจังหวัดระยองครับผมยังมีธรรมชาติให้ชมอยู่ เหมือน นี่โอ้
น้ำเริ่มใสแล้ว
โอเคเอาล้างเอาเทน้ำใส่อีก
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาโอ้นี่เอา
โอเค
หลังจากต้มมาเราหั่นแล้วก็เราจะ
พอ
ล้างจนใสนู่นน่ะ เรียบร้อยแล้วสวย
โอ
เนี่ยสด้ชื่นสะอาดมากนี่ดู โอ้นี่ใกล้จะมืดแล้วนะเนี่ย มา เดี๋ยวดูเครื่องเทศเราก่อนนี่หอมแดงเนาะ มะนาวแล้วก็ต้นหอมผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วกัน โอ้นี่ แม่ครัวกำลังจัดเตรียมอยู่ตอนนี้ เอาให้แซ่บนะวันนี้
ยังไม่เคยทำ
<laughs> นะ
ยังไม่เคยทำ
อย่าบอกว่าทำเป็นครั้งแรกอ่ะ
ครั้งแรก
เฮ้ย เนี่ยสุดเด็ดอยู่แล้ว มาทุกอย่างพร้อมแล้วนี่ครับ เครื่องปรุงเอา เดี๋ยวให้ แม่บ้าน จัดแซ่บๆให้เลยวันนี้
เผ็ดไหม
ฮะ
เผ็ดไหม
เอากลางๆอ่ะ เอาเลย เอาเริ่มเลยเริ่มเลยเอาเริ่มจากอะไรก่อนอ่ะ
พริกป่น
นะครับ เริ่มจากพริกป่นก่อนครับผม นี่อ่ะ
แขนแม่ครัวจะเบี้ยวนะ
โอ้ย
ใส่ไปเลย
แซ่บแน่นอนวันนี้ เริ่มต้นด้วย พริกป่นครับผม อันนี้
ผงชูรส
ผงนัวใส่เยอะแซ่บเยอะใส่น้อยแซ่บน้อยใส่อีกดิ
แล้ว อยู่ที่ฝีมือ
อยู่ที่ฝีมือ
ถ้าใส่น้ำปลาร้านิดนึงมันจะอร่อยมากเลย
ใช่ ขอน้ำปลาร้าหน่อยครับลูกปัดครับ
มีน้ำปลาร้าไหม
มีน้ำปลาร้าไหม
ต่อมาหน่อย
ต้องใส่น้ำปลาร้าอีกหน่อยด้วย ใส่น้ำปลาเข้าไป นี่
น้ำปลาแค่นี้ก่อน น้ำมะนาว
บีบเข้าไป
หนึ่งลูกก่อน
ใส่มะนาวลูกนึงก่อน
เดี๋ยวเราค่อยชิม
รสที่ออกมามันต้อง เปรี้ยวหวานมันเค็มไปเลยนะ <laughs> มันมาจากไหนวะเนี่ย นะ คลุกไป นี่แหละ เด็ดเด็ดเด็ด มา
โอเค
ไป
น้ำปลาร้านิดนึง
น้ำปลาร้าใส่ไปปื๊ด อันนี้มันจะได้กลิ่น ปลาร้า นิดนึงมันจะได้ กลมกล่อมนะครับ มาละกลิ่นหอมเริ่มมาละกลิ่นหอมเริ่มมาละ
เดี๋ยวชิมก่อน
อืม เอาชิมชิมชิม ให้ไม่คอชิมก่อนเป็นไงเป็นไง
อร่อยแล้วนะ
อร่อยไหม แม่โอ้แป๊บเดียวเลยเอาลูกปัดลองชิมมาดิ
อร่อยนะ
เป็นไง มันเป็นไง
อร่อย พอดีเลยไหม
ได้ไหม ได้แล้วลูกปัดบอกได้เอาเพิ่มอีกนิดนึง ไม่เผ็ดนะ
มันต้องจัดจ้าน เอาเผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดแล้วเหรอ
ไม่ใส่ก็ได้
เอาไม่ใส่
กินไม่ได้
โอเค เอารสชาติกลางๆพอแล้ว
ได้แล้ว เอาเปรี้ยวอีกไหม เปรี้ยวอีกนิดนึง
ความอร่อยนี่คือเราต้องตามใจชอบนะความอร่อย
จะได้จี๊ดจ๊าด ซีกเดียว
ซีกเดียวพอละ ไม่จำเป็นต้องมีสูตรตายตัวนะครับผมแล้วแต่ตามใจชอบนะครับ
แล้วแต่แม่ครัว
แล้วแต่แม่ครัวครับ ขัดใจไม่ได้แม่ครัวขัดใจไม่ได้
แขนนี่งอๆอยู่เลย
อร่อยแน่นอนอย่างเงี้ย ดูดิ สีสัน โอ้มันจะเริ่มมืดแล้วดีตอนเนี้ย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วไปข้าวคั่วตามไป
เพิ่งตำเมื่อกี้เลยนะ
สดๆร้อนๆ
สองช้อน
สองช้อนไป
เครื่องลงเลยเนาะ
ลงเลย
ทีเดียว
ทีเดียวฟุบ
เครื่องเยอะๆ
เครื่องเยอะโอ้ยแซ่บๆสุดยอดแล้วนี่นี่ โอ้มันจะมืดแล้วด้วยอ่ะ นี่เห็นอยู่เห็นอยู่
น้องไม่โคไม่เอา
มา เป็นไง
ขอน้ำปลานิดนึง
ใส่เข้าไป
ใส่ข้าวคั่วไปแล้วมันจืด
รอชิมรอชิม เดี๋ยว
ไปเอาช้อนมา
ไอ้ลูกปัดไปเอาช้อนมาไปเดี๋ยวพี่ยิมจัดจานกัน
สองคัน
เอาช้อนมาด้วย เรามาชิมด้วยกัน เอ๊
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟมา ลองดูดิสีสัน นี่ครับเมนูก้อยหอยเชอรี่ สุดยอดละ นี่สุดยอดละ เดี๋ยว confirm เดี๋ยว confirm อีกแป๊บนึงอีกแป๊บนึง สุดยอดอะ ใช้ได้ใช้ได้ นะเอาชิมก่อนเลย เป็นไง
ไม่ปล่อยชิมก่อนเลย
อร่อยไหมลูกปัดชิมนะลองชิมดูลูกปัดอ่ะ
จะเข้าปากแล้ว
เอาเข้าปากแล้ว เป็นไง
อร่อยมาก
เอาลูกปัดชิมดูให้น้องลูกปัดชิมดูด้วย เป็นไงเป็นไง แซ่บไหม แซ่บ
อร่อยนะ
เผ็ดนิดๆไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยเผ็ดกินเผ็ดได้
กินเผ็ดได้นี่เลยนี่เลย ลองชิมดูก่อน หอยมันจะกรึบ
มืดหน่อย มาทางนี้
เปรี้ยวเผ็ด เค็มนิดๆแต่ว่ากับเนื้อหอยแล้วมัน ไม่คาวนะ แล้วมันพอดีอ่ะ อร่อยอร่อย ถือว่าใช้ได้
ขอคำโตๆขอคำโต
ๆได้เลย นะครับไปกินแล้วกัน อร่อยเด็ดมาตรฐาน สุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บ
หมดครึ่งจานแล้ว
หมดครึ่งจานโอเค คลิปนี้ก็ เป็นเมนูบ้านๆ หยุดไม่ได้ วัตถุดิบก็ บ้านๆจากธรรมชาติ อร่อยอร่อย ข้าวคั่วมันจะกรึบๆนะ เม็ดข้าวคั่วนะ
โอเค
เน้นแบบ การจะทำหอยเชอรี่อ่ะมันต้อง สะอาด คั้นเยอะๆคั้นน้ำเมือกคั้นน้ำพวกดินพวกอะไรพวกนี้ออกเยอะ คั้นน้ำพวกให้มันที่ทำให้มันคาวออกเยอะๆแล้วมาปรุงรสอ่ะยังไงก็อร่อย นะ โอเคคลิปนี้ก็ เป็นเมนูบ้านๆชิวๆนะครับผมก็ ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมยิม ชาแนล นะครับผม ตั้งแต่ต้นคลิป วันนี้ก็ประมาณนี้ โอเคครับผมบ๊ายบายครับวันนี้แค่นี้เนาะ สวัสดีครับ